ป่าที่ว่ามีบ่อปลาใหญ่ๆ
เออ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 
ข้างๆปั๊มอ่ะมันจะตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นป่าเป็นดงอยู่เขาก็เอาศพไปทิ้งแล้วทีเนี้ยคนที่เขาไปทำเขาเรียกอะไรตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ยเขาเดินเข้าไปฉี่
อืม
เขาก็ไปเห็นเหมือนว่าเป็นตุ๊กตาหรืออะไรเงี้ยเขาก็เดินเข้าไปดู ก็คือเป็นสภาพเปลือยเปลือยหมดเลย
เออ
เปลือยทั้งตัวเลยแล้วก็ผมมาเป็นกู้ภัยก็วิ่งไปดูที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยไปถึงก็คือแบบ ขาวแบบเหมือนตุ๊กตาไอ้หุ่นใส่อะไรเงี้ย
อืมยางอืม
เราก็เลยว่ามันอุจาดตรงนั้นก็ถอดชุดกู้ภัยเนี่ยเป็นชุดหมีอ่ะไปคลุมไว้
อืม
คลุมศพติดศพไว้ก็ก่อนที่ว่าพระดิษฐ์จะมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ระหว่างนั้นก็ชันสูตรศพปกติครับไม่มีอะไรก็เก็บศพไปที่โรงพยาบาล เก็บศพไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ ไปหาเหมือนว่า เขาเรียกอะไรพิสูจน์หลักฐานอะคือไปเช็ดตัวไปหาคราบรอยนิ้วมืออะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็ทำเราเห็นของเขาหมดเลยเราเห็นทั้งตัวเลยแต่เราไม่ได้คิดอคติอะไรนะ
อืมอืม
เราไม่ได้คิดว่าไม่ดีอะไรเงี้ยเราคือเหมือนอาบน้ำให้เขาอะไรเสร็จทุกอย่าง ก็ ตกกลางคืนก็ไปนั่ง standby ปกติขาเนี่ย ก้าวไม่ออกปวด
อืม
ปวดแล้วก้าวไม่ออก แล้วทีนี้ มีพี่คนนี้เขาขับรถ กู้ภัยอ่ะ
เออ
เขาขับไปอาบน้ำแล้วก็มาที่นี่ที่ว่าเอาศพไปส่งอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยกูยังไม่ได้ให้ตังค์มึงเลย บอกให้ตังค่าเลยบอกว่าที่มึงมาช่วยอาบน้ำอะไรเงี้ยเพราะญาติเขาให้มาญาติเขาให้มา400-500มั้งก็จะมาแบ่งๆกันอะไรเงี้ยเติมน้ำมันรถอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
เราบอกเออดีเหมือนกัน ปวดขาเดินเดินไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยก็คือขาก้าวไม่ออกเลยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาตังค์ตรงเนี้ยลองไปใส่บาตรดูเพื่อมันจะหาย
อืม
พูดไม่ถึง10 นาทีขาหายปวด
อืม
ขาหายปวดแล้วก็ ถึง ประมาณตี 5:30ระหว่างที่กำลังขับรถไป
อืม
จะไปใส่บาตรตรงตลาดนัดวัชนา
อืม
ขาเนี่ยเหยียบเบรกไม่ได้
เออ
ปวดแบบขาแข็งเลยเหยียบเบรกไม่ได้ต้องใช้เบรกมืออ่ะ
อืม
แล้วก็เลยเดินแบบเหมือนกระเพกกระเพกเข้าไปซื้อของใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จแล้วก็หาย เนี่ย
อืม
เราก็คือประ
เอ็มเล่าเรื่องผี
แสดงเขาอำเขาอำ
สบการณ์ที่ว่าเจอกับตัวเลยอันเนี้ย
มะปางชอบนอนคนเดียวด้วยผีมาหายุ่งเลย
เขาอำเขาอำ
เพราะผมว่าแปลกใจว่ามันจะเกี่ยวกันเหรอ เพราะว่านั่งอยู่ก็คือนั่ง standby กันเนี่ยขาเนี่ยปวดเดินไม่ได้
อืม
เดินไม่ได้เลยแบบมันปวดแบบร้าวกระดูกเลยอะครับ
ถ้ามันโดนของอะมันต้องไม่หายอย่างนี้ต้องแก้
ใช่
อำ
แล้วของเขมร
แต่
ต้องฝังไว้
พอ
พอโดนของเขมรเปล่า
แล้วเอาเสื้อผ้าไปไว้กับเขา
อ่าอำอย่างเงี้ยโดนอำ
แต่เหมือนเราพูดอะเราพูดว่าเราจะไปใส่บาตร
โดนของไม่หายต้องถอน
ต้องถอน
อย่างนี้โดนอำ
แล้วก็ไม่
โดนอำ
โดนอำ
ถึง10 นาทีอะไม่ถึง10 นาทีก็คือขามันก็เดินได้ปกติ
แสดงว่าพวกผีไต้โหงจะแรงไงพวกผีไต้โหงอะ
ผีได้หัวก็แรง
แรง
แต่
คุยเรื่องผีกันในวัดแล้วเนี่ย
คือ แบบน่าสงสารมากคือคนที่ตายอะ
เออ เออ
วันเกิดเขา
เออ
แล้วเขาไม่เคยมีแฟน
อืม
เอาไม่เคยมีแฟน
เอาเหรอ
เขาปกติจะนั่งรถโดยสาร
อืม สงสารนะเนาะ
นั่งรถโดยสารไอ้รถบัสอะรถบัสที่ว่าสาย951สุพรรณอ่างทองหรืออะไรเนี่ย
อืม
นั่นแหละเขาจะนั่งประจำทุกวัน
เออแล้วจับได้ไหม
แต่ จับได้ครับ ประมาณ ไม่เกิน24 ชั่วโมงจับคนร้ายได้กำลังเตรียมจะหนีเพราะว่าในที่เกิดเหตุมันรู้อยู่แล้วครับเพราะว่า
เออตรงนั้นนี่ใครอะไรเงี้ยนะ
เพราะว่านั่งทุกวันมั้งแล้วก็แบบเขาก็เลยรู้ว่าแบบ
หนึ่ง หนึ่งนั่งทุกวันสอง หลักฐานที่มันทิ้งไว้ก็คือ กระเป๋ารถเมล์ไอ้ที่ผ้าขนหนูอ่ะ
สรุปกระเป๋ารถเมล์เลยเหรอ
อืม
คนขับรถ
เห็นทุกวันนะเนาะ
คนขับรถก็คือ
มองทุกวันนะเนาะแสดงว่าเด็กรถมันอาจจะหลงรักก็ได้แอบรักอ่ะแอบชอบอ่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยจะนั่งรถคันเนี้ยทุกวัน จะนั่งรถคันเนี้ยทุกวัน
ลักษณะแบบเนี้ย
แอบชอบบอกเขาดีๆสิ
จริง
แต่ผู้หญิง
ๆอย่างเงี้ยเคสแบบนี้มีเยอะ
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อนไม่เคยมีผู้ชายไม่เคยมีแฟนแม่เขาเล่าให้ฟังว่าไม่เคยมีแฟนเลยไม่เคยคบกับผู้ชาย แล้วก็วันนั้นเป็นวันเกิดแล้วเขาสั่งไว้ว่า แม่ไม่ต้องหุงข้าวนะเย็นอ่ะเดี๋ยวกลับมาจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน
เออแล้วหายไปเลย
แล้วก็หายไปเลยก็จนกว่ามาเจอศพเลย นั่นแหละอันเนี้ยคือแบบ ที่สุดๆเลยอะแบบที่ว่าเจอมากระตัว แต่ถ้า